ไปขึ้นยังตึงต่อผู้
เอาครับพี่น้องครับหลังจากผู้โดยสารลงจากเครื่องแล้วโชคดีก็สิลงไปหาผู้โดยสารในประเทศนี้ครับผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้มันยังทายยากนิดนึงเพราะว่ารถมันเข้า ไล่ทางใดก่อนขี่ฝุ่นมาไงนะเอาทางนี้เนาะ ไปทางนี้ก่อนเด้อ ถ้าสิไล่ยังไงวะ
มันดักมากเลย
บริเวณนี้สิเป็นงัวงามบนนี้บ่เห็นครับผมเห็นบ่หลายมันจะมาอยู่นี่หมดเลยตอนนี้ มันมาอยู่นี่หมดเลย
ลองไม่ยัง
ไป ไล่มาทางแรกเลยครับ มองนี่มองจ่ายเงินครับเอ้าตัวนี้งามกว่าหมู่ ของให้ปีปีไหม ปี ไม่ก่อนมา ห้อยปีบ่ ห้องไผ่ตัวนี้ เอ้าโอ้มาหัวหน้าไทยเนี่ย ขออนุญาตไทยนำเปิดตัวแรกเลยนี่ เอา
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกสาวพี่โก้
ลูกสาววีโก้ไป
ครับ
เอาลูกสาววีโก้สวยๆครับเนื้อหนังมาเต็มๆไข่ปล้อง
แม่ท้อง 2 เดือน แม่ท้อง2 เดือนครับ
โอ้ยสูสีคนเลยเนาะกับอีปีนี่เนาะหน้าตาขาเลยเนาะ ไข่ปอง
แม่ท้อง2 เดือน
แซวเหรียญสิหรอคันบ่แม่นกันเป็นคนหัวจักกันบ่กล้าเว้าสิเด้
ครับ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 ไปเลยครับ
โอ้ลูกสาววีโก้เนาะ
แม่ท้อง2 เดือน
แม่ม่าน2 เดือนล่ะ
ประกันท้อง
แม่ม่านโอ้ยนมกำลังออกเลยเด้
ของผู้เจ้าเคยไปเอา
นมกำลังออกพอดีเลยไหมไข่เลยเนาะ
ครับ
ลูกพวกนั้นละ
แม่ท้องประกันท้องสาว
นมแม่แล้วดิ
ไปหามื่นหมด
แล้ว
เรียบร้อยเนาะในท้องบักไหนไอ้
ครับ
ในท้องบักไหน ในท้อง
หิวโก้อย่างเดียวครับ
ฮิวโก้บ่
ครับอยู่ในใบยังแบบ
ใบหลอดมีเนาะไอ้เนาะเปิดเท่าไหร่ไอ้เพื่อนนี่
เปิดไป63,000ครับ
ฮะ
เงินสามแม่ลูก
63แม่ลูก63ซื้อ2ได้3ครับผมเศร้าเรียบร้อยเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เศร้าเรียบร้อยครับลูกขันอังปังลูกจักเดือนอะไร
ลูก6 เดือนกว่าเลยเขา7 เดือนครับ
ฮะ
ที่เขา7 เดือน6 เดือนกว่า
6-7 เดือนเนาะ
ครับสาววิโก้
เบิ่งไอ้ปีก็งัวตัวนี้ <laughs> เสี่ยวเราเล่นเลยเนาะเอาคันว่ากันว่าเอาสิได้เนาะ
ครับ
เอาครับผมงัวตัวนี้เด้อพี่น้อง
ลูกสามไป ลูกสามในท้อง
ลูก3ในท้อง63ขอเลขโทรศัพท์ไปที่นี่ เบอร์
093
093
412
412
3246
3246
ครับ
ขอบคุณได้ให้มันครับผม รถกำลังเข้า เดี๋ยวได้ขายเนี่ยเดี๋ยวจะน้อยช่องอื่นยังไงมากไทยเลยได้ขายคนน่ะ <laughs> ไอ้พี่
ซื้อมาตั้งแค่ถูก
อย่าบอกเสียงดังงัวเจ้าอยู่ไสนี่บ่
ครับ
มาดูไปรอเมื่อกี้ผมถ่ายงัวตัวนั้นก็เจ้าเคียงกันไหมลุกสีกันเลยนะ <laughs> มาหัวหอยปีอยู่ที่นี่ เอาดีๆลูกจัดแข่งขาดีๆปลาจักเดือนอะไรนี่
18 เดือนกว่า
18 เดือนลูกบักไหนครับ
ลูกข้างบ้านครับ
ลูกบักว่าลูกก้างทงเนาะ
แม่นลูกกลางคง
ลูกบักก้างทงเนาะ เจ้ามันยาวเลยล่ะ
ลูกกลางคง
โอ้ยเจ้าก็รับ
ก็ผสมเจ้าขวัญร้อยล้านเลย13 มือครับ
สมแล้วบ่
ผสมเจ้าขวัญร้อยล้านเลย13 มือครับใบหลอดครบ้
โอ ใบหลอดโคตรยาวครับต้นนี้ยาวทรงมันดีได้นี่
ครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ่าเลยครับสี่เหลี่ยมผืนผ่า
โอ้ ไปได้ก็ได้ครับยกไปได้ก็ได้
เอา
หูโพด
ดมเรียบร้อย
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาพี่น้องครับเด้อ
หนังหนาซายไง
เปิดเท่าไหร่เอาราคามาเลย
เปิดไว้32,000ครับ
32
งาน
ซื้อ
รถได้คือหนึ่ง
รถเด็กรถอะไรอยู่หน่อยเนาะ
รถได้เยอะๆเลย
เอา
ว่าถ้าบอกถึงใจ
ว่าถูกใจครับผม
ครับรถได้เยอะๆ
ลำโตสี่เหลี่ยมง้อพัฒนาล้วนสายพัฒนาตัวนี้ครับผม
ที่เรียกพื้นผาเลยครับ
พื้นผานี่แหละแบบพี่น้อง
งาน
ต้องถามนะว่าง้อสี่เหลี่ยมแบบนี้เด้อมันจะเป็นแบบนี้พื้นผาที่นี่เขาจะเอาไปพัฒนาได้ นำคุณจะหลักพับหนาเรา บ่ขาดเลยเนาะ
8 9 เดือนแล้วก็ เดี๋ยวฟันหนุ่มๆอยู่
เบอร์ มาก่อน
061
061
661
661
2875ครับผม
2875เอาหอยปีสุวรรณภูมิ
เอาไปครับเอาไปเอาลูกเอาให้บาท ได้หรอ
ตัวต่อไป ทายข้างหน้ามันดีอย่างหนึ่งมันกี่ฝุ่นมาไง
ให้โดนจะอยากให้ อยากให้ว่าอะไรดิไม่ว่าไปเลี้ยงดิ
มาตัวต่อไปข้างหน้าเลย มาก่อนได้ถ่ายก่อนแล้วครับแม่ลูก
อันนี้มันเลิกเลยมันหนังบ่เพียง ครับ
เอาแม่ลูก
ขายคนก็ได้
ที่ลูกบอกได้เลย ลูกบอกได้ครับ หัวบ่
จับตำหนิไปแล้วครับ
แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็น31หรือ68เด้อเนาะ บ่3168เด้เพราะว่าคอมันใหญ่นะ คอมันเป็นป่องๆนะ เอา ลูกนี่ประมาณบ่เกิน4-5 เดือนกว่าๆได้อยู่เนาะ คิดว่านะ 4-5 เดือนนี่แหละเอาอยู่ในเกณฑ์นี่ เครื่องดำปื้อๆพี่น้องครับเอา แม่มึงแม่ติดโบสแม่มีลูกมาแล้ว แม่มีลูกมาแล้ว สองตัวเนาะ สองตัวเนาะแม่สองตัวตัวที่สองนี่ตัวนี้แหละมั้ยคิดว่านะ ได้อยู่ตัวนี้ แสดงว่าไอ้มาสองคม
ครับ
สองคมเจ้าเด็กก็เป็นต่อให้มันยาวๆเลยผมมันตัดต่อเลยดิเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดหาเก้าครับ
59เด้อ
พร้อมตรง
ว่าแม่ลูกพร้อมส่ง ครับ ลูกสวยไซเบอร์มาอีกรอบหนึงไง
093
093
412
412
3246
ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
โอ้ยงัวตัวนี้งัว พ่อมันเลี้ยงไหนมันพัฒนาเนี่ยเนาะ
ครับ
พ่อไปเลี้ยงเนี่ย หางัวแบบนี้ไปแล้วมันพอเอาไปเลี้ยงอยู่ท่านผู้ใดพ่อแบบมีกำลังเนาะ
ครับผม
พ่อมีกำลัง
ราคาเบาๆเนาะ
ครับผู้ใดพ่อมีกำลังซื้อไว้ช่วงนี้พี่น้องในระหว่างราคามันกำลังเป็นนะ
แม่นแม่นครับ
กำลังเป็นเด้
ครับแม่น
เป็นแต่ซื้อ กำลังเป็นแต่ซื้อครับ บ่งตรวจงัวอยู่มื้อนี้ ตรวจงัว ปาด ตรวจงัว แม่ลูกว่าไอ้ตัวนี้
แม่ลูกครับ
แม่เป็นงัวไทยกลางเนาะแม่นบ่ ไทยกลางลูกนี่ลูกหลอดบ่ลูกคืองามแท้
ให้กลาง
บ่ฮู้เนาะ
โมโหครับ มันมาอีกสิ
มันมาหน่อยเนาะแม่แม็กซี่บักตาลเด้อลูกสี่เหลี่ยมได้พี่น้องครับตัวใดอ้ายเปิดด้วยโคมนี่
เปิดไว้25,000ครับ
25บ่ พี่น้อง25เด้อแม่เป็นงัวไทยกลางเด้อ ลูกแน่ลูกเม็ดสีบักตาลนะครับลูกแม่อีกต่างหากลูกนี่ประมาณ อายุประมาณ
ประมาณ 6 เดือนนี่นะ
นั่นแหละครับเนาะ เอาราคาสำนันขอเลขโทรศัพท์ประเทศนี้มา โทรศัพท์ไอ้ มีอีกบ่
ผู้เล่ครับ
โอ้คูเล่บ่
เล่แล้วก็ลูกสาวเด้อ
เล่ผูบ่
เล่ผู้ครับ
ลูกผูเนาะเท่าไรไอ้ตัวนี้เล่ผู
เปิดไว้18,000ครับ
18ครับผมแม่เป็นเล่ลูกเป็นผู
รอดีครับ
ใส่ให้ลูกมัน โอ้ยลูกเป็นจะแพงนะพี่น้องเอ้ยลูกนี่ ซาโลเล่ครับ เอาเบิ่งครับข้างหน้าพี่งามๆครับนี่
เก็บดีพอดอก
ลูกแจ่มเลยแหละ ลูกผูอุ้ยงามตัวนี้งาม ลูกนี้สวยสวยสวย ตัวนี้แม่นบ่เอ้ยตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้สาวน้อยเนาะ อายุประมาณ5บ่แม่นที่6 เดือนกว่าๆ6 เดือนกว่าเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิด14,000ครับ
14,000เนาะอ้าวทวนราคาใหม่อ้ายเท่านี้ แม่ลูกเล่เท่าไหร่อุ้ย
18,000ครับ
18,000แม่สีแม่บักตาล
25,000ครับ
25,000ขอเลขประเทศนี้ครับ เบอร์โทรมา เบอร์โทรมาเบอร์โทรมา
081
081
053 5715ครับ
ทวนไหม
081 053 5715ครับ
ครับ ขอบคุณนาย
ครับผม
เดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้จะได้ขายเลย พี่น้อง ผมลงไปแล้วบางคลิปเด้เป็นไรเบิ่งเอาทีละอย่างเดี๋ยวพอครบ25ที่จะลงทั้ง YouTube ให้ไปที่นี่ ครับไปเข้าไปข้างใน นี่